ขออนุญาตไปที่ดราม่าเลยดีกว่าบัตรบัตรบัตรที่เราอ๋อนี่ก็นึกอยู่ดราม่าเรื่องอะไรครับก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับครับเราได้ทราบข่าวกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมครับทราบครับทราบครับตตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจ่อออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือค่าเอ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับแต่ว่าไม่คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ครับเราปล่อย เราพอจะทราบราคาบัตร่อนหน้าน so, ี figures, so ้ไหมว่าม so so, ัตรละไม่ทราบเลยครับทราบพร้อมทุกคนครับทราบพร้อมทุกคนเลยเป็นดิฟิดอะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับอพอเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นวกเาไม่เป็นอย่างงี้มากก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีครับรู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับคือด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกคนทั้งพวกเรา ที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้ครับมีมีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยไหมครือว่าสื่อสารกันเองหมายถึงหมายถึงคุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในดอกแนนตัวแทนคุยกับแฟนคลับอ่ะเรามีปหมอ๋อไม่มีครับไม่มีแบบั้ให้ให้ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลยครับอย่างตัวแซมรู้สึกไงบ้างจากเรื่องราวที่นั้น เรเสียใจเหมือนกันพี่มผมก็ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนั้นผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกๆคนเหมือนวิฟีมบอกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วก็ก็เห็นใจทั้งทั้งทั้ง,ท,งทุกๆฝ่ายจริงมผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรพี่พี่ก็ครับดังนั้นแตหลังจากนี้จะจะเป็น,นปเป็นบอ,ออกมั้ไหมครับหรือว่าพอโปรเจกต์ไปเลยหรือว่าง,งออานนี้คนเซิลไปแล้วครับแ้่โปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตามก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับครับผม เสียดายไม่อยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยก็เสียดายนะครับก็อยากอยากจะแฟนคลับด้วยเพราะว่าครับก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลงด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วยจริงๆตัวของเราทั้งคู่ทราบไปว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรให้ที่สิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับอนกงานไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยพี่ก็รูพร้อมทุกคนเลยรูพร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือเบเนฟิตต่างๆ เหตุข่าวจากไหนเอ่ยจากเทวิตเตอร์ผมเหตุจากเทวิตเตอร์ครับตอนแล้วก็ตกใจครับใช่ครับเห็นเน็ตแท็กขึ้นมาผมก็เอ้ามีเรื่องอะไรกันเอีไยก็เลยเข้าเข้าไปอ่านดูก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยพี่ครับแล้วทั้งคู่จะถูดกันไหมเราสองคนเราไม่คุยกันได้ป่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรนะว่าจะไปยังไงต่ออะไรยังไงจริงๆตอนนั้นไม่อยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันครับก็ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่พี่ฟิล์มบอกไปจริงๆครับ อย่างตัวของแฟนคลับนี่เขาค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนไม่มีแบบว่าฟีดแบ็กอะไรเป็นยไงบ้างครับก็ขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเราจริงๆพวกเราไม่เป็นไรครับพวกเรายังอยู่ดีครับเรายังอยู่ดีคุณฟล์มบ็กอะรเป็นงไงบ้างครับก็ก็ไม่ได้ฟีดแบ็กอะไรกลับไปครับแต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคนครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เราก็ไม่อยากเข้าไปเข้าก่ายครับ รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าน้องใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอนมีแน่นอนครับก็ฝากติดตามด้วยครับซีรีส์ครับเปิดกล้องไปแล้วกระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เปิดกล้องเลยเป็นยังไงบ้างขอบคุณแฟนๆหน่อยขึ่งเป็นวีดีตอโอ้<ว>ขึ้นสองแสนเลยเนาะวันนั้นแบบวันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลยก็แอบแอบสองบ้างแต่จริงๆก็ไม่ว่างแหละก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟนๆเขาให้ความสนใจกันเยอะมากตั้งแต่ เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่างอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันท,ที่ที่ไปถ่ายแล้วแบบมีมีการทาแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองไงครับก็ขอบคุณขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริงๆเปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก E ีีแรกมาก,ก็คงจะถล่มถลายกว่านี้ครับเราเราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายอบเพราะบทมันอาจจะต่างจากคนชาร์ทครคเตอร์ครับคาแรคเตอร์ครับแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าถ้าเป็นการทํางานวิที์ฟิล์มก็รู้รู้กันอยู่แล้วเวลาทําก็ ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมผู้กลับก็คนเดิมทีมงานก็ทีมเดิมครับก็มีแค่คาแรคเตอร์ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทําการบ้านตรงนั้นตรงนั้นต้องจูนน่ยแค่นั้นเท่านั้นต้องซีนอะไรแบบคุกกิกคุกกิกมันก็จะแบบว่าไม่เหมือนเดิมมันจะนนไม <ป S 1> ่ติดตามครับไม่สปอยอันนี้ต้องรอดูดีกว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนไม่สปอยครับถามมาก็ตอบถามมาก็ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่สปอยครับไม่สปอยต้องไม่ติดตามในซีร<ด>ีส<ด>์เองการันตีให้กับฟังแฟนคลทำยังไงบ้างเขาฟินแน่นแน่นมา ไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมีครับไม่ผิดหวังอะเอาจริงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆโดยจะไม่เปิดมาที่อยากไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับเออทำไงอะหลอดเสื้อก็กำไรหรอครับก็อาจจะมีบ้างกำไรกำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคนฮะสองคนก็คูณสองเอ้ยบางคนก็จะคูณสี่ก็ได้นะเอ้ยโอ้โสี่ปลาพองโอเคมีอะไร ป่าป่าป่าใช่แบบอยากดูครับผมเราสำหรับซีรีส์เนาะของเราสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน Twitter Official ของทางรอว์คอนแทคชั่นครับครับก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่วนมีรส่วนตัวฮะมีเยอะเลยในอย่างวันคอลเลคชั่นนี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากนะครับมีกิจกรรมอะไรที่พวกเรา ผมกับพี่ฟิม์บทำร่วมกันนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับตามงานแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้พี่พูดขึ้นมาพูดเธอพูดขนาดนี้แล้วพูดเธอไดลครับดเลครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมิตรด้วยที่มาเกาดนะครับมาเกาครับครับผมก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเกานะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ